อาบน้ำก่อน
สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์แฟมิลี่นะคะ
อาบน้ำก่อนเร็ว มาก่อน
สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนและผู้ติดตามรับชมน้องอยู่ในตอนนี้นะคะ
อาบน้ำก่อนเร็วอาบน้ำก่อน โอ้ยอาบน้ำเร็วอาบน้ำเร็วอาบน้ำก่อน
วันนี้มาอาบน้ำกับพ่อจ๋า
อาบน้ำก่อนเร็ว
อ้าวอ้าว
ถูหน้าถูตาก่อน
คัดคัด
ถูหน้าถูตาก่อน
อ้าย อ้าย
นะครับไปเดินตลาด
อ้ายพาไปเดินตลาด อ้าย พ่อจ๋าเพิ่งกลับมาจากตัดหญ้า อาบน้ำก่อนอาบน้ำเสร็จจะทำความสะอาด
โอ้ย โอ้ย
ที่นอนให้จู
โอ้ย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 
อ้ายอ้าย
โอ้ย โอ้ย
อ้าย
โอ้ย มันหนีบสีน้อยฉัน เอาแล้วเดี๋ยวเอาแล้ว
โอ้ยโอ้ย ตรงบน
โอ้ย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  เอามิมิ ล้างมิมิก่อนล้างมิมิก่อน เอาล้างมิมิก่อน ล้างมิมิ
เอิ้นว่าโจะโมะ
ล้างจุโมก่อน
โจะโมะน้อยๆ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะอารมณ์ดีหน่อยๆ ส่วนแม่ธันวาก็อาบเรียบร้อยแล้ว ขัดถูตัวอยู่ตรงนู้นแม่ธันวา แม่ธันวาอาบเรียบร้อยแล้ว เสียบโค้งไว้ขนาดนี้หน่อยๆเพิ่ง เอ้าเอ้าเอ้า อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย จากหน่อยอารมณ์เสียแล้วเด้อจับอะไรจะเถื่อนี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาเออ เอาแล้วมาเร็ว
โอ้
เอาแล้วก่อนเออ
ยเอาเอาเอา เอาเอา
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
จะขึ้นหลังอีกแล้ว
อย่าแล้วอ่ะ เอาเอา เออเอาเร็ว เอาแล้วก่อนเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่อย่างนี้ไม่ได้เลยนะนี่ อุ้ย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  ดูเลย ดูเลย
อาบแล้วอาบอาบอาบ
อุ้ยอุ้ย อาบน้ำ
แม่เพิ่นเอา
โอ้ เอาไปนะครับ เอาละครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
อุ้ย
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 ตั้งหลักก่อนอุ้ย
อะไรนี่
อารมณ์เสียเลยจับบ่ได้
ไม่จับครับ
เมื่อยแล้ว เอาเอาออกกำลังกายเอา เพิ่นลอยขาแล้ว ขาแล่นแล้ว เอา คุณแม่กับขั้นอยู่ทั้งหุ่น คุณแม่ทำวาอาบน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ อาบเสร็จเกาต่ออีก เปียกหมดเลย
มาเร็วมามา โอ้ย มาม มาม มาม
ขาสั่นๆแล่นไว้เถอะเด้
มาม
เจ้าฮักโขงว่าทันเหมือนเด้ เสียบโค้งไว้ขนาดมึงเว้ยมึงเว้ย
มาม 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 มาม
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอย่าไปมีปัญหานำเขาเด้
อารมณ์เสียแล้ว
อย่าไปเข้ามาอาณาเขตเขาเด้น้องหมานี่
เสียแล้วน้องจูอารมณ์เสียแล้ว อ้าว อันนั้นนั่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 น อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
มึงเว้ยมึงเว้ย
ไม่ได้ อาบน้ำก่อนเนาะ อาบน้ำกับพี่ปุ้ยไหม ฮะ น้ำหมดแล้ว น้ำก็ไม่ไหล ทำไง ฮะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อะไร อะไร
อุ้มเขาแน่
อะไร จะกอดเลย เนาะ
มาเบิ่งโต๊ะเจ้าของเนี่ยสิให้เขาอุ้ม
โอ้ อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน หนูอาบน้ำก่อนหนูอาบน้ำก่อน
มันสิออกไปใส่กันวะ
เดี๋ยวออกไปไหน
เอาเอา
อุ้ยโอ้ย เอาเอาเอา
เอาเอาตูดเอาอย่างเงี้ยขั้นดาก
เอา
เอา
เอา เอา ขึ้นเชือกครับ ขึ้นเชือกได้ ขึ้นเชือกก็ขึ้นได้เหมือนกัน เออ ขอมือขอมือขอมือ สวัสดีค่ะก่อน เมื่อยได้แรงบ่ เนาะ บ่แรง
บ่ บ่ บ่เอา
บ่แรงเหรอ
ขาดแล้ว
ได้เราไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายก่อน เออ
ให้เขาด่าก่อนค่ะนะ อุ้ย อุ้ย เอ้า แล่นตามเจ้า โอ้ย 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 พอไปแล้วง้อยเลย
ลุกได้บ่
แต่ยุคของไทยมาใส่ในคำออก
บาย อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว บายบายก่อนเร็ว บายบายแม่แม่ก่อนเร็ว เอาหยัง เอาคู่อีกแล้ว บายบายเร็ว บายบาย บายบายค่ะ สำหรับคลิปนี้ จูเนียร์ขอลาแม่ๆ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ